Morning ทุกคนแต่งหน้าไปงานแต่งเพื่อนกันค่ะค่ะทาไปแล้วมี prep ผิวด้วยนะคะอันนี้นะคะนี่ของ Corex นะคะ แม็ก วันนี้เวลาจำกัดนิดนึงอาจจะเร็วๆนะ ทุกครั้งที่แบบไปงานแต่งอ่ะก็จะใช้หน้าแบบทั้งวันอะไรเงี้ยก็จะแบบเน้นแต่งให้แบบไม่ได้หนาแบบมาก แล้ว mist นะคะนี้หมดแล้วไป เดี๋ยวนะ ลงให้บางที่สุดแต่ว่าถ้าอยากได้ปกปิดก็สองสาม layer ได้ เอาบนใต้ตาบนนิดนึง อย่าลืมลงคอนะคะเพราะว่า อ่ะรองพื้น layer แรกออกมาประมาณนี้นะคะรอรองพื้นเซ็ตตัวหน่อยช่วงพักผ่อนเราจะทำการของ บอนวอน Snow Perfect Sunscreen นะคะเดี๋ยวเราลงตัวกัน ลงตัวที่ไม่ได้หมายถึงลงตัวนะแต่ลงตัวที่หมายถึงลงตัวจริงๆเออใต้ตานะคะ เล็กน้อยเนียนมาก ของ Lice Care นะคะ ดอ โฟยูนะคะ อันนี้ชื่อสี Heat Index นะคะ นี่นะขาวๆนิดนึง ลงทับลงไปตรงบริเวณตรงที่เราเพิ่งลงไปเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าป้ายขึ้นไปบนตานิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวใช้อันนี้เป็นแบบเบส หลาย layer มาก ใช้สีขาวสุด ค่ะพอใช้อันนี้นะคะลงไปตรงนี้ นิดหน่อย อ่ะ คลีโอค่ะก็เป็นสีชมพู nude beige ประมาณนี้นะคะรีบอย่างมาก สีค่อนข้างชมพูมากอะก็ เออ ก็จะดูมีแบบ dolly eye เบาๆขึ้นมาแล้ว ก็ขึ้นมาหนึ่งชั้นเบาๆ ประมาณนี้ ถ้าดูจากใน reference ที่เลือกมาก็ คิดว่าทรงประมาณนี้แหละ ลง blush on ลงไปนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าทา blush on ลงไปมันทำให้แบบมันนัวขึ้นอะ ถ้าใช้ Heart Percent Lip Liner อันนี้สี Rose Base นะคะ ขอขอด้านหน้าสี Rose Base นะคะ ทา tint อันนี้ของ Dior ทามาสคาร่าติดขนตาปลอมนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้า makeup ลุคประมาณนี้แหละ นี่ makeup ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ศูนย์เจ็ดนะคะ แต่ว่าคิ้วแบบมีอยู่แล้วอะก็เลยแบบไม่ได้แบบให้มันมีสีอะไรมากขนาดนั้นอะเน้นเป็นแบบ พอปัดก้อมแกล้มเฉยๆดูแปลกๆ ค่ะ แล้วก็สมมติสมมติว่ามันเป็นข้างนี้เนาะ ข้างนี้ เราก็จุ่มขนตาลงไป เบาๆ อันนี้อันนี้ลองเลือกดูนะว่าอยากติดด้านบนหรือว่าอยากติดด้านล่างหมายถึงว่าติดข้างใต้หรือติดข้างบน คือส่วนตัวชอบติดข้างบนมากกว่าเพราะว่า เพราะว่ามันแบบจะได้ไม่ระคายเคือง นี่ก็จะจิ้มกาวลงไปนะคะ เหมือนว่าถ้าถ้าติดด้านบนก็แปะกาวด้านล่าง แต่ว่าถ้าปิดด้านล่างก็ติดกาวด้านบนประมาณนี้นะ ส่วนนี้ติดด้านบน เดี๋ยว ทำให้ดู ก็อย่างอันเนี้ย ทากาวลงไปที่ที่ด้านล่าง เพราะว่าเราจะติดด้านบนเนาะ ส่วนใครติดด้านใครติดด้านล่างทากาวด้านบน อันนี้แล้วแต่ถนัดเลย เราติดจากหลังมานะ ก็ออกมาประมาณนี้ จะติดประมาณนี้ ไม่ได้ติดมาถึงข้างหน้าขนาดนั้น แต่ว่าก็จะไม่ได้ทำให้มันแบบดูหนา ก็จะติดให้มันดูเป็นแบบดูเป็นเส้นๆอยู่ แบบไม่ข้างหน้ามากเดี๋ยวมันเคืองตา คือไม่ชอบให้แบบระหว่างวันมันแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะติดแค่นี้แหละ Dior นี้ก็เป็น สี่ศูนย์ศูนย์สี่ Rosewood นะคะ เลือกสีแถวๆชมพูเหลืองทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทาไปหัวตานิดนึงนะคะ ปลายจมูกนะคะ ปลายแก้มนะคะตรงนี้ ทาแบบแกล้งๆ เขี มหน่อยก็คือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเพิ่มตรงข้างหลังนิด ตรงนี้ เติมตรงข้างหลังให้เต็มนะคะ เติมให้ดูตาดูกว้างขึ้นนิดนึง แต่นิดเดียวพอนะแบบไม่ได้อยากได้แบบเข้มมาก นี่นะคะ glitter ของ Pop Eye Stick Melinda ทาลงไป อืม นี่ว่าได้แหละ finish look ของนี่ก็คงประมาณนี้น่าจะไม่ได้เข้มกว่านี้ คิดว่าทรงๆถ้าอายไลเนอร์ใช้เปีย Last Pen Sharpen Black อันนี้ค่ะ ถ้าจะใช้นะ ใส่ต่างหูอันนี้นะคะ ไม่สวยนะเนี่ยใช้ได้ สาย เตรียมไป ถ้า touch up ระหว่างวันนะคะ แนะนำให้พกกาวเอ่อหมายถึงว่ากาวติดขนตาปลอมนะคะ tweezer ที่เป็นแหนมเมื่อกี้นะคะ แป้งพับ แป้งฝุ่น ลิปสติก ที่ต้องเติมระหว่างวัน blush on อะไรประมาณนี้ค่ะ นอกนั้นไม่ต้องพกไปนะคะ เพราะว่าไม่น่าจะได้เติมนะคะ finish look ได้ประมาณนี้ นี่ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ก็คิดว่าเป็นแต่งหน้าค่อนข้างจะใช้งานได้ง่ายนะ วันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายรีแล